สวัสดีเราเมเจ็ด หากพวกเธอมีข้อสงสัยหรือพบปัญหาอะไร ให้เข้าไปที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู โอ จี เกม ดอท คอม และกดไปที่เมนูช่วยเหลือที่อยู่ด้านบน จะสามารถดูคำถามที่พบบ่อยได้ หากไม่เจอคำตอบ ให้คลิกไปที่ปุ่มแจ้งปัญหาได้เลยจ้า การใช้ระบบ Help and Support นี่คือหน้าตาของระบบ Help and Support อย่างแรกล็อกอินก่อน ใส่ username password กดล็อกอินเลย อะไรกันไม่มีรหัสหรอ กดที่เมนู Create Account สิ เข้ามาแล้ว กรอกรายละเอียดให้ครบ แล้วติ๊กถูกตรงนี้ กดปุ่ม Create Account หรือจะล็อกอินผ่าน Facebook กับ Google ก็ได้นะ เข้ามาแล้ว มีปัญหาเกมไหนเลือกได้เลย นี่คือหน้ากรอกข้อมูล เลือกหัวข้อก่อนเลย กรอกรายละเอียดให้เรียบร้อย แนบรูปด้วยเนอะ กดที่ปุ่มส่งข้อมูล เสร็จแล้วติดตามสถานะต่างๆได้ตรงนี้ เช่น ดูวันเวลา หัวข้อของปัญหา ตรงนี้คือสถานะ เอาไว้เช็คความคืบหน้าได้ด้วยนะ วันนี้เมเจขอลาไปก่อน บายจ้า